ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน บางครั้งเนี่ย เรามองหาสิ่งที่ขาด จนพลาดสิ่งที่มี บางครั้ง เรามองหาสิ่งที่ดี จนทำให้สิ่งที่มีนั้นหายไป ดังนั้นแล้วณตอนนี้ ใครกำลังโอ้โหขวนขวายหาสิ่งอื่นใดแล้วจนทำให้สูญเสียสิ่งที่มีอยู่ กลับมา รักษานะ ดังเช่นณขณะนี้อาตมาอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะ สถานที่ของโยม คุณครูยุ้ยเนาะท่านได้สร้างสถานที่นี้ให้กับคนได้พักใจ ทำสมาธิเนาะเกิดความสงบในใจเติมกำลังใจมารักษาสิ่งที่มีก่อนนั่นก็คือใจที่ดี ด้านหลังงานของอาตมานั่นก็คือต้นโพ ที่หลวงพ่อวิริยังท่านได้มาปลูกไว้เนาะ เมื่อปี 2555 แล้วก็อาจารย์ยุ้ยเขาก็รักษาดูแล สิ่งที่มี แล้วก็ไม่ให้สิ่งที่ดีนั้นหายไป นะ10 กว่าปีที่ได้รักษาไว้นะดังเช่นคำที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเราใช้สิ่งใดก็ต้องรักษาสิ่งนั้น เพื่อที่จะได้ใช้สิ่งนั้นเป็นนานๆนะ ต้นโพนี้ก็เป็นต้นที่ครูบาอาจารย์ได้ปลูกไว้เราเป็นศิษยานุศิษย์ก็รักษาไว้ จะได้รักษาไว้นานๆนะ ของเก่ายิ่งเก็บยิ่งมีค่านะแล้วก็มีความหมายต่อจิตใจ เราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะ พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้รู้จักอิ่ม ก็คือ เมื่อมันอิ่มแล้วก็ต้องหยุดกิน รู้จักพอนะ ก็คือเราก็ต้องหยุดพักมันบ้างร่างกายเนี่ยใช้มันก็ต้องพักมันบ้าง ไม่ใช่ใช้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 จนมันตึงแล้วมันก็ขาดเชือกมันก็ขาดหรือ ไม่ได้รักษาคนที่เรารักไว้ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาลูกที่ดีไม่ได้รักษาไว้ สุดท้ายหายสูญเสีย หรือเสียชีวิตหรือจากไป ดังนั้นกลับมามองหาสิ่งที่มีรักษาไว้ให้ดีแล้วค่อยๆขยับไป ด้วยการรักษาสิ่งที่มีไปด้วย ดังเช่นการรักษาใจของเราใจของเราคือสิ่งที่มีรักษาไว้อย่าให้ใจหายอย่าให้สูญหายรักษาไว้ให้ดีด้วยการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร